วันนี้มาพาทุกคนตัดปมชีวิตออกค่ะ คุณต้องทำสองกระบวนการก็คืออันแรกเปลี่ยนมุมมองต่อความทรงจำนั้นค่ะ อันที่สองคือการพยายามทำความเข้าใจ สมมุติตอนเด็กๆเราถูกเลี้ยงด้วยการแบบเฆี่ยนตีอะพยายามทำความเข้าใจว่าพ่อแม่ทุกคนนะคะรักลูกเนาะ แต่ตอนนั้นอะเขาอาจจะเจอปัญหาที่คุณไม่มีทางรู้ได้เลย อย่างเช่นเขามีความหวาดกลัวค่ะ ว่าเขาว่าจะหาเงินมาเลี้ยงคุณไม่ได้ ลูกฉันเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันจะหาเงินมาได้ยังไง โรงเรียนก็มีแต่ค่าใช้จ่ายที่จะต้องเพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วก็กลายเป็นว่าเขาอะเป็นก้อนความทุกข์ของตัวเอง และคนที่มีความทุกข์ไม่สามารถส่งต่อความสุขให้ใครได้ค่ะ และเขาก็ไม่ได้รู้ตัวด้วย แล้วทำไมจะต้องมาลงที่หนูด้วย ใครที่มีพ่อแม่ที่มีความเชื่อว่าตีแล้วลูกจะได้ดีมั่ง เขามีความเชื่อว่าการเลี้ยงดูลูกที่ถูกต้องอ่ะมันคือการตีลูกจะได้จำลูกจะได้ดีขึ้น ความเชื่อนั้นก็ส่งผลต่อพฤติกรรมของเขาที่ทำให้เขาตีเรา เราต้องสงสารท่านนะคะ พอเรามีความเข้าใจในตัวคนคนอื่นมากขึ้นแล้วอ่ะ เราจะไม่ได้รู้สึกว่าทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้อีกนึกออกไหมคะ ส่วนวิธีการเปลี่ยนมุมมองต่อไอ้ความทรงจำอย่างเช่นบางคนน่ะเคยแบบยากจนมากๆไม่มีจะกินเลยอ่ะคุณก็ต้องรู้ว่าคนที่เขาร่ำรวยมากๆประสบความสำเร็จอ่ะส่วนใหญ่เขาเติบโตจากทางตันของชีวิตนะคะ เราเองก็ต้องใช้ตรงนี้แหละมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเราได้เติบโตให้ตัวเราได้มีพัฒนาการให้ตัวเราดีขึ้น อันนี้คือการเปลี่ยนมุมมองต่อความทรงจำค่ะ เราอย่าไปเห็นความทรงจำแล้วก็ดึงดราม่าให้ตัวเอง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าไอ้ความทรงจำนั้นหรือปมนั้นนะมันคือของขวัญให้กับคุณนั่นแหละ